การใส่และถอด พี พี อี แต่ละชิ้นนั้นมีเทคนิคอะไรบ้าง เรามาลองดูกันนะคะ และเทคนิคที่สำคัญในการถอด พี พี อี คือเราจะเน้นว่าสะอาดเจอสะอาด สกปรกเจอกับสกปรก และทุกครั้งที่ถอด พี พี อี ควรล้างมือ จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาดูการใส่และถอดถุงมือกันนะคะ บางคนคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ที่จริงแล้วเขามีเทคนิคนะคะ การใส่ถุงมือ Dispose เลือกถุงมือขนาดที่กระชับ ใส่พอดีมือ ไม่หลวมหรือแน่นเกินไปค่ะ การถอดถุงมือ ถอดด้านนอกก่อน โดยด้านสกปรกเจอสกปรก หลังจากนั้นถอดถุงมืออีกข้าง โดยใช้มือที่สะอาดจับถุงมือด้านในที่สะอาดเช่นกัน แล้วม้วนจับด้านที่สะอาดทิ้งลงถังขยะ การใส่ถุงมืออย่างหนา เลือกขนาดถุงมือให้เหมาะสมกับมือใส่คลุมมาถึงแขน การถอดถุงมืออย่างหนา เน้นหลักสกปรกเจอสกปรก และสะอาดเจอสะอาด คือใช้มือด้านนอก ดึงถุงมือออก และใช้มือที่สะอาดจับถุงมือด้านใน กรณีโควิด สิบเก้า แช่ใน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ และกรณีทั่วไปแช่ใน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ เป็นเวลา สามสิบ นาที นำไปผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำกลับมาใช้งานต่อได้ค่ะ การใส่เสื้อกาวแขนยาว เลือกขนาดที่พอเหมาะติดกระดุมให้เรียบร้อย การถอดเสื้อกาวแขนยาว ปลดกระดุมด้านหลังให้เรียบร้อย ในขณะถอดเสื้อ ใช้หลักสะอาดเจอสะอาด คือใช้มือสะอาดจับด้านในของเสื้อ หลังจากนั้นถอดแขนเสื้ออีกข้างโดยใช้หลักสกปรกเจอสกปรก คือใช้มือที่อยู่ในแขนเสื้อดึงแขนเสื้ออีกข้างออกมา โดยให้ด้านนอกของเสื้อสัมผัสกัน เก็บเสื้อโดยพับด้านที่สัมผัสผู้ป่วยเข้าด้านในด้านสัมผัสกับเจ้าหน้าที่อยู่ด้านนอก แล้วทิ้งผ้าในถังผ้าติดเชื้อ การใส่ชุดกาวกันน้ำหรือ ซี พี อี กาว การถอด ซี พี อี กาว โดยครั้งที่หนึ่งจับด้านหน้า ดึงให้พลาสติกบริเวณลำคอให้ขาด ครั้งที่สองจับบริเวณท้อง ดึงให้พลาสติกบริเวณหลังขาด ระวังอย่าให้ด้านที่สัมผัสกับผู้ป่วยโดนลำตัวของเรา เก็บม้วนชุดด้านสัมผัสกับผู้ป่วยให้อยู่ด้านใน ไม่สะบัด ระวังการฟุ้งกระจาย แล้วทิ้งในขยะติดเชื้อ การใส่แว่นป้องกันตาหรือก๊อกเกิล การถอดก๊อกเกิล ใช้นิ้วชี้เลื่อนก๊อกเกิลมาด้านหน้าเล็กน้อย แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือช่วยจับ แล้วดึงออกมา แช่ใน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ สามสิบ นาที ผึ่งลมให้แห้ง แล้วนำกลับมาใช้ต่อได้ การใส่ Surgical Mask ให้ด้านที่เคลือบด้วยน้ำมัน หรือมีสีเข้มอยู่ด้านนอก และให้ด้านที่มีลวดอยู่ที่สันจมูก Surgical Mask จะมีทั้งหมด สาม ชั้น คือ ชั้นนอก ชั้นกลาง และชั้นใน ชั้นนอกจะเคลือบด้วยน้ำมัน ป้องกันสารคัดหลั่ง ชั้นกลางเป็นชั้นกรองอากาศ ชั้นในคือบริเวณที่สัมผัสกับใบหน้า จะนุ่ม ลดการระคายเคืองใบหน้า การถอด Surgical Mask จับที่สายคล้องและระวังไม่ให้มือสัมผัสกับแมสด้านนอก แล้วทิ้งที่ขยะติดเชื้อ การใส่แมส เอ็น เก้าห้า ใช้มือวางบริเวณหน้ากากให้สายอยู่หลังมือ ดึงสายรัดเส้นบนไว้บริเวณเหนือหู และสายรัดเส้นล่างเอาไว้บริเวณลำคอ ทำให้แมสกระชับกับใบหน้า และทำ fit test เป็นการทดสอบการแนบสนิทของใบหน้าและหน้ากาก ซึ่งมีสองวิธี วิธีที่หนึ่ง ใช้มือสองข้างโอบรอบหน้ากาก หายใจเข้าแมสจะยุบเข้า หายใจออกแมสจะพองออก สอง ใช้มือทดสอบบริเวณรอบๆแมส หากไม่มีลมรั่วออกด้านนอก แสดงว่า fit test โอเค สามารถปฏิบัติงานได้ การถอดแมส เอ็น เก้าห้า ใช้นิ้วชี้สองข้างเกี่ยวสายรัดบริเวณลำคอ และถอดมาไว้บริเวณด้านหน้าก่อน ใช้มือข้างหนึ่งดึงสายรัดไว้ใต้คาง มืออีกข้างถอดสายรัดบริเวณเหนือใบหูออกมา แล้วถือยื่นออกมาตรงๆ ระวังอย่าให้ด้านหน้าแมสสัมผัสกับใบหน้าของเรา การใส่เฟสชิลด์หรือกระจังป้องกันใบหน้า การถอดเฟสชิลด์ ดึงบริเวณยางยืดออกมาด้านหน้าแล้วผงกศีรษะเล็กน้อย เฟสชิลด์จะหลุดออกจากศีรษะของเรา การใส่หมวกคลุมผม โดยให้บริเวณที่เป็นมุมอยู่ที่หน้าผากและด้านท้ายทอย ใส่คลุมเก็บผมให้เรียบร้อย การถอดหมวกคลุมผม โดยใช้มือเข้าไปด้านในหมวก ดึงออกจากศีรษะ แล้วม้วนเก็บด้านนอกให้เข้าไปอยู่ด้านใน หลังจากนั้นทิ้งขยะติดเชื้อ การใส่รองเท้าบูท ใส่ให้คลุมขากางเกงทั้งสองข้าง และให้จำหลักการว่าหลังจากที่ใส่รองเท้าบูททุกครั้ง ควรล้างมือทุกครั้ง การถอดรองเท้าบูท ใช้เท้าเหยียบรองเท้าให้หลุดจากเท้า แล้วถอดรองเท้าทีละข้าง ใช้มือจับด้านในของรองเท้าบูท และแช่ใน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมไฮโปคลอไรต์ สามสิบ นาที ผึ่งให้แห้ง แล้วนำกลับมาใช้ตามปกติ หลักการสำคัญ การถอด พี พี อี แต่ละชิ้น หากเราถอดถุงมือแล้ว ควรล้างมือหลังถอด พี พี อี ในแต่ละชิ้น เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผาขาวทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา ด้วยความปรารถนาดีจากงานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อ โรงพยาบาลผาขาว